ใครนะ พี่โต้งเอาลูกหนึ่ง3 โล ได้ครับอันนี้ก็ดีกินนะ
อ๋อ อันนี้ลูกค้าสั่งออนไลน์นะ โทรมาสั่งนะครับทุกคน
พอดีกินครับ
เดี๋ยว พี่หนุ่มก็จะคัดให้นะครับผม
สองลูกแล้วอ่ะ ลูกครับ
สองลูกเลย
ใช่พี่ครับ
ออนไลน์สองลูก
นี่ออกกรอบๆเลย พอดีกินไม่เอาแข็งใช่ไหมนะ ไม่เอาแข็งเอาพอดีกิน จัดไป
เนี่ยนอนอยู่บ้านก็ได้กินของแท้
ใช่ครับ
ขอแค่โทรมาสั่ง
โอ้ได้เลยฮะ
สองลูกนะครับ
สองลูกครับ787พ่อ787ครับ
มา
ผู้ชมสวยนะ ไปไหนต่อพี่ไปไหนต่อ มาครับพี่มากครับ
<laughs>
ไปยังบอกว่านั่งดูคลิปพี่อยู่นะหลายๆคลิปอยู่เลยแบบ
ครับ
ดีมากเลยไปนู่นไปนี่
ต้องขอบคุณ พี่หนุ่มด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถึงหน้าร้านเลยนะครับผม ที่คลองสองธัญญะนะครับผมปักหมุดปัก GPS มาเลยร้านทุเรียนคุณหนุ่มคลองสองธัญญะนะครับผม คัดสวยๆนะครับ
ภูเขาไฟเอาไว้ให้หนึ่งลูกนะจ๊ะได้ครับพี่เปิ้ลอ๋อพี่เปิ้ลจะมาใช่ไหมฮะได้ครับพี่เปิ้ลครับได้ครับโหดีนะพี่เปิ้ลหนุ่มอ่าน พอดีเลยขึ้นอ่านเม้นพอดีเลย เดี๋ยวไม่งั้นพี่เปิ้ลจะหมดนะครับผู้ชมใกล้นะฮะเรียนใกล้หมดแล้วนะครับ300 กว่าโลผู้ชม
ตายถูกไปป่ะน่ะ
นะเห็นไหมเห็นไหมผู้ชมผมไม่โกหกนะผมไม่หยุดเลยนะผู้ชม300 กว่าโลนี่ไม่หยุดเลยนะ ครับ
โอ้
เดี๋ยวลูกค้านะ
เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมสำหรับ
ได้ครับพี่เปิ้ลครับได้ครับ
การรีวิวในไลฟ์สดนะครับ ในทุกแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
การจะสั่งแบบในไลฟ์ด้วย
อ๋อครับ
<coughs> แล้วก็ ในบ้านเขียวด้วย หลายเจ้ามากครับ เยอะ สวัสดีจ้า
หมอนทองค่ะ
เอาไปไหนจ้าเขาไปไหน
เอา กรอบนอก
ตรงไหน
ขอ อย่ากรอบมากนะ
เอาจะกรอบมากเอาแบบเหมือนกำลังกินนะไม่แข็งมากแล้วก็ไม่นิ่มมาก อ่ะก็ไว้ครับหนึ่งลูก
เรียบร้อย
ด้านในคุณลูกค้าเดี๋ยวนะ ตามนี้เช็ค สวัสดีจ้า ฮะ เมื่อกี้พ่อถามว่าไงใส่กล่องไหมล่ะ พ่อใส่กล่องนี้ก็ได้ใส่กล่องนี้ก็ได้ ประมาณนี้ได้ไหมแบบเป็นเนื้อกำลังกินนะเนื้อกำลังกินได้ไหมเดี๋ยวได้ดู อ๋อเนื้อกำลังกินแบบนี้นะประมาณแบบเนื้อสุกกำลังทานอ่ะ หรือว่าลูกค้าจะเอาแข็งกว่านี้ได้ครับแข็งกว่านี้ก็ได้
เอากว่านี้นิดนึง
เอาแข็งนี้นะเอา คือกรอบน้ำในนะ
ค่ะ
โอเคครับอันนี้เป็นเนื้อแบบกำลังทานเขาจะไม่ชอบกินแข็งมากแล้วก็ไม่นิ่มมาก อันนี้แบบเนื้อกำลังทาน พี่ไปไหนต่อไม่ได้พี่ ฮะ
ผมนะ ไม่ได้ไปไหน
อ้าวสวัสดีจ้าลูกค้าสวัสดีจ้า วันนี้มาพี่บ่าวแบบคนเยอะพอดีเลย เนาะมีคนเรื่อยๆเลย
ใช่ครับผม
ได้ไหมนะเห็นนะ
ร้านพี่หนุ่มคนเยอะอยู่แล้วนะครับ ทุกคน
น้ำในสองคน
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ออกแข็งนะพี่ออกแข็งนะออกแข็งแข็งนี้ไหมครับแข็งนี้เพราะว่าถ้าแข็งจะแยกไปฝั่ง
แข็ง ต้องเอาเนื้อที่เรากินเลยนะครับผม
ผมในนะลูกนี้ 523จ้าพ่อ523จ้ะ คิวนะตามคิวนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์เรายาวๆเลยนะพี่
ได้ครับ
ผมก็ไลฟ์ผมยาวๆเลยนะ
ตั้งแต่8 โมงเช้านะจนจะเที่ยงแล้วเนี่ย
ครับ นี่จะเที่ยงแล้วผู้ชมผมยังไม่ได้หยุดเลยนะจ๊ะสาธุขอเป็นอย่างนี้ทุกวันนะผู้ชม นะครับช่างเลยผู้ชมชอบอย่างนี้ชอบ <laughs> นะครับขอให้ได้ขายทุกวันอย่างนี้ผู้ชมครับลูกค้าก็มาอุดหนุนอย่างนี้ทุกวันนะครับขอบคุณมากครับผู้ชม นะครับคนนี้ติดตามผมด้วยนะครับนะฮะทั้ง ช่องของพี่บ่าวนะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามผมนะครับแล้วก็ทางต่อด้วยนะครับ
นี่ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่นะ เป็นร้านทุเรียนเล็กๆนะครับ ถึงจะร้านเล็กๆ ถึงจะอยู่ข้างทางนะครับผู้ชม แต่ผมบอกเลยว่าทุเรียนผมนี่ไม่แพ้นะผู้ชมนะ
การันตี ไม่แพ้ใครเลยครับ
ไม่แพ้กันแน่นอนนะผู้ชมนะครับ ถ้าอยากเจอผมนะผู้ชมตี
ไม่เล็กครับ
1ไปเจอที่ตลาดไทยฮะ
<laughs>
<laughs> ผมจะต้องออกไปคัดทุเรียน
ครับ
นะครับทุกวันนะครับ
ร้านไม่เล็กนะครับวันละ400-500 โลเลยนะผมแป๊บเดียวจะหมดแล้วอ่ะ
ครับประมาณนั้นพี่ อย่างถ้าเสาร์อาทิตย์ก็มาสัก500ได้ครับ400-500เพราะว่าผมมีทำส่งด้วยไงพี่ทำแบบทำส่งว่าลูกค้าอะไรเงี้ยฮะลูกค้าแบบจะให้คัดให้อะไรเงี้ยก็
อ๋อครับ
คัดดูคัดเนื้อเลย เดี๋ยวลูกค้าชิมเนื้อเลยนะ แต่ภูเงี้ยจะปอกยากหน่อยเพราะว่าภูมันจะแบบ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อ่ะลูกค้าครับขออนุญาตนะลูกค้าลองชิมดูกันนะ เผื่อว่าจืดอ่อนบอกได้เลยครับเปลี่ยนได้ครับ
ลูกค้าให้ ชิมก่อน มีแต่ลูกค้าจะเอาเพิ่มนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
อร่อยปะ
วันนั้นก็ให้ชิมปลาไปสองลูก
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
อันนี้มันกลผมพี่กลลวงผม
มันเป็นกลยุทธ์นะ
อร่อยค่ะ
นี่แหละฮะมันต้องเป็นอย่างนี้พี่บอกจริงนะการค้าขายต้องอย่างนี้ผู้ชม
<laughs> จ้า เห็นไหม ใช่ครับ
นะเราอยากได้ตังค์เขาอ่ะเราก็พูดตรงๆนะพี่เนาะนะอยากได้ตังค์เขาก็ต้องเอาประมาณนี้นะ
ใช่
ให้เขาชิมบ้างอะไรบ้างบางทีเฮ้ย อร่อยอ่ะอยากเอาอีกอะไรเงี้ยเผื่อไม่พอผู้ชมนะเพราะว่า
ครับ
ผมห่วงคุณผู้ชมนะอยู่บ้านแบบ ไกลๆไม่ต้องรีบมาไม่ต้องแบบมาบ่อยๆนะผู้ชมนะ สวัสดีจ้าคุณลูกค้าสวัสดีครับ
นี่เหลือไหม
มีจ้าคุณพี่มีจ้า จัดให้นะลูกค้า อร่อยไหมพี่อร่อยไหมหวานมันเนาะ ทำให้หวานมันบอกนะพี่นะ
รับประกันเนื้ออยู่แล้วครับผมร้านคุณหนุ่ม
ตอนนี้นะ
ได้ครับคุณพี่กรอบนอกนุ่มใน
ทุเรียนหมอนทอง
พี่พาให้แบบเอาไปต่างประเทศนะ
อ๋อแบบว่า
อ่ะที่ตอนสมัยก่อนที่ผ่าตอนนั้นที่ผ่าให้
โอเคโอเคโอเคไปนอกเหรอ ไปประเทศอะไรพี่
สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์เอาละครับผู้ชม
อ๋อ
เรียนผมกำลังจะเดินทางไปสวนกระปิงนะ
อ่าโกอินเตอร์แล้วนะครับนะ <laughs> ของแท้ของแท้
สิงคโปร์สิงคโปร์ ครั้งก่อนไปบรูไนพี่
อ๋อ
ไปบรูไนก็ไปประมาณ8
ครับ
โลแต่ว่าเขามีแล้วก็เป็นเนเธอร์แลนด์
ครับ
เป็นคนไทยที่ว่าอยู่เนเธอร์แลนด์แล้วก็สิงคโปร์นะครับขอบคุณมากๆครับผู้ชมนะครับขอบคุณที่ ไว้ใจร้านเตียงข้างๆทางนะ อะไรนะพี่อะไรนะ
ชะนี
ชะนีมันไม่ค่อยที่นี่พี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องเหมือนหมอนทอง คือมัน
ส่วนน้อยที่คนจะกิน
ไปปลายฤดูแล้วอะ ไปปลายฤดูแล้วครับ
ส่วนมากคนจะกินหมอนมากกว่า
หมอนทองอย่าเพิ่งหมอนทอง
โอ้โหดู สวยๆเลย
ได้ครับ
5 ภู
ปูทุกลูกพี่นะปูไว้นะ เอาละครับผม เจ้าต่อไปผู้หญิงจ้าขอบคุณมากนะครับ
เรียบร้อย
ไม่ คือข้างนอกเป็นคนไม่นุ่มใช่ไหมแต่ว่าไม่เอาแข็งนะ ไม่เอาแข็งนะ ไม่นิ่มมากนะโอเคได้ครับได้ครับ เดี๋ยวตังทอนครับลูกค้าไม่เอาตังทอนเหรอคะ
นะครับ
จะให้ทิปใช่ไหมคะ จะให้ทิปอุ้ย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวดูนี่
นุ่มไปแข็งไปบอก พี่หนุ่มได้เลยเดี๋ยวพี่หนุ่ม แกะ ดูเนื้อให้
ดูหน้านอกดูได้ อันนี้397ครับพ่อพี่397นะบอกเลยนะ พี่มาดู397ครับ เนื้อสวยพี่ชม
เหลือง
พยายามคัดมาให้เปลือกบางๆนะลูกค้าครับบางทีก็ทำทุเรียนมันก็จะยากบ้าง
ครับ
นะครับ บางทีแบบว่ามันก็จะมีทั้งเปลือกหนาเปลือกบางนะครับแต่เราก็พยายามคัดเอา อันนี้หนาๆแล้วก็วางไว้พี่
อืมครับ
397นะครับ ตอบหน่อย จ้าคุณพี่รอนานแล้วพี่อะไรอ่ะนภักเหรอ ถ้าส่งบางกะปิเท่าไหร่จ้ะคุณพี่ถ้าบางกะปิอ่ะพี่ต้องทักบ้านเขียวมาจ้ะพี่นะครับทักบ้านเขียวมาเลยฮะเดี๋ยวผมลงไลฟ์ตอนเที่ยงนะครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้อง ดูออเดอร์ในบ้านเขียวนะครับวันนี้หากถ้าเกิดไม่ทันยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับนะ
ถ้าไม่ทันวันนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมมีอีกเยอะนะครับ
ใช่ใช่ครับพี่เพราะว่า
มีทุกวัน
ทุกวันนะขายทุกวันนะผู้ชม จันทร์ถึงศุกร์ก็ขายมัน8 โมงนะครับ8 โมงเช้า
อืม
นะครับถ้าใครจะสั่งจะโทรอยากจะโทรสั่งหรือว่าอยากจะแบบว่า รู้รายละเอียดก็ add เบอร์ไปได้เลยนะฮะ06251196นะครับ
อืม
06255119 6นะฮะเป็นไลน์ของพี่หนุ่มเองนะครับ
อืม
หรือว่าอยากจะแบบว่าให้ส่งต่างจังหวัดนะครับหรือว่า บริเวณใกล้เคียงนะครับแถวๆนี้นะฮะจะมีรถมารับหรือว่าลูกค้าจะ ให้ไปส่งนะครับ77 จังหวัดส่งให้หมดนะครับ77 จังหวัดส่งให้หมดเลยนะ เรามีรถบริการห้องเย็นครับพี่ห้องเย็นนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืมครับ
แม่อะไรจ๊ะ
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนค่ะ
เอาแบบกินเลยอ่ะ
มากินเลยนะได้กินที่ปทุมใช่ไหม
ได้อ่ะกินที่เนี่ย ไปกินที่เลยเลยจ้ะ
ไอ้
ได้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เราต้องนึงนะครับแม่เราต้องนึงนะตามคิวนะจ๊ะตามคิว เดี๋ยวเราแม่คิวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ให้ลูกค้านี่คิวหนึ่งครับ โอ้โห FC ผมก็อยู่แบบว่าเหนียวเหนียวเลยนะ FC ผมนะ เหนียวเหนียวเหมือนกันนะ
พี่เดือนนะนนทบุรี
พี่เดือน
ให้ส่งวันจันทร์นี้แหละ
ส่งวันจันทร์นะพี่เดือนเดี๋ยวผมส่งให้วันจันทร์นะจ๊ะพี่เดือนวันนี้ผมหน้าร้านต้องเอาไว้ลูกค้าหน้าร้านก่อนนะจ๊ะออเดอร์ออนไลน์ผมขออนุญาตยกไปวันจันทร์ทีเดียวนะครับเดี๋ยวส่งให้ครับ70จังหวัดนะฮะรอนะฮะ โทษนะผู้ชมผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครเลยนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงทักบ้านเขียวไว้นะ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ทั่วไทยครับผู้ชมนะครับวันจันทร์ จะทำการส่งให้นะครับทุกๆจังหวัดนะครับผู้ชมนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
สวยครับ
เดี๋ยวจะคัดเนื้อให้อร่อยๆนะลูกค้านะครับ เห็นไหมผู้ชมผมมาไม่หยุดเลยนะผู้ชมนะนะ โอ้คืนนี้พี่บ่าวมาพอดีเลยผู้ชมมาก็แบบ
พอดีเลยได้คลิปเลย
พอดีเลยใช่ไหม
ครับผมสวยจริง
สวยมากครับ คุณลูกค้าขอโทษนะขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับ นี่
นี่
สวยครับขอบคุณครับ
สวยครับโอเคครับพี่ชิมหน่อยไหมฮะชิมหน่อยไหมไม่เป็นไรนะ
เรียบร้อย
คุณลูกค้าต่อเลยจ้าพี่เอาไปนะ
สามลูก
ลูก
ก็คือสองลูกกรอบแบบไปทาง สองนอก
เรียบร้อยคิวนี้ครับผมเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ